วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มองเห็นความเจริญของทุกๆคนเลยนะคะ รวมทั้งของตัวเองด้วย มองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่เรากำลังทำนะคะ จะด้วยนำประสบการณ์มาบอกเล่า หรือว่าการแสดงความคิดเห็น ล้วนแล้วแต่เป็นการที่เราต้องการสร้างในสิ่งซึ่งที่จะเป็นการให้ค่ะ โดยที่ไม่ได้คิดจะเอาอะไร แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมีคุณค่าสูง เราจะเห็นได้ว่า สิ่งหนึ่งก็จะไปเหมาะกับ พี่น้องท่านหนึ่งท่านก็หยิบจับเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เหมือนทำสมดุลร้อนเย็นเลยค่ะนะคะ แต่ละท่านมาก็มาในแง่มุมไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็มาเรื่องสุขภาพ บางท่านก็มาเรื่องทุกข์ใจ บางท่านก็มาเรื่อง แรงบันดาลใจที่จะทำกสิกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เราได้รับทราบอะค่ะว่าเรากำลังทำช่วยกันนะคะ ช่วยกันที่จะขับเคลื่อนในสิ่งซึ่งจะสร้างประโยชน์ เพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ เหมือนอย่างที่คุณสัสยาได้สะท้อนความรู้สึกออกมาให้เราได้ยินเมื่อสักครู่ค่ะ สาธุกับทุกๆท่านค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ เชิญน้องกุ้งค่ะ น้องกุ้งขมักเขม้นพิมพ์อยู่นะคะ กุ้งประภัสสรเชิญค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ จะบอกว่าวันนี้มีพี่น้องมาส่งการบ้าน 26 ท่านนะคะ แล้วว่าเป็นเรื่องน่ายินดีว่า 3 ท่านนะ 2 ท่านเนี่ยมาส่ง 3 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ 7 ท่านเนี่ยมาส่ง2ครั้งอะค่ะ แล้วก็วันนี้สิ่งที่กุ้งได้นะคะ ก็คือว่า ในขณะที่เราเป็นผู้รับอะ เราก็คิดว่าเราเป็นผู้รับ แต่ในความเป็นจริงอะ เมื่อเราเป็นผู้รับเราก็เป็นผู้ให้ ก็อย่างเช่นว่าที่พี่น้องพูดมาว่าเนี่ยเราเป็นผู้รับต้นไม้แต่ในขณะเดียวกันก็ เป็นการให้คนอื่นเนี่ยได้ลดอัตรา แล้วก็ในขณะที่ ในการที่เราเป็นผู้รับเพื่อนมาขอร้องให้เราช่วย เราพาเพื่อนไปอย่างที่เพื่อนไม่สบายอย่างที่พี่นิดหน่อยว่า เราในขณะนี้เราก็ได้เป็นผู้บำเพ็ญด้วย ก็ทำให้เพื่อนเนี่ยได้บำเพ็ญ แล้วก็ วันนี้กุ้งว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่จะลดไข่ค่ะ ใครที่ลดไข่ไม่ได้เนี่ย วันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยอ่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไข่เลยอะค่ะ เรียกง่ายๆว่าวันนี้มีประโยชน์มากๆ มีหลายเรื่องที่น่าพูดนะคะ แต่คิดว่าถ้าทุกท่านมีโอกาสเนี่ยเข้ามาฟังอีกรอบเนี่ยจะได้ประโยชน์ เพราะเนื้อหาสาระวันนี้ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนะฉิงก็จะรู้สึกตัวเองว่า ทำไมแต่ละเรื่องที่เราทำเนี่ย มันไม่เห็นมีอะไรง่ายเลย บางคนเล่าปุ๊บปุ๊บจบเฮ้ยทำไมเราถึงมีลีลานักรบสู้เยอะจังในแต่ละเรื่อง เราเพิ่งรู้สึกว่าเราการที่เราผ่านประสบการณ์เราผ่านอุปสรรคเนี่ย มันมีประโยชน์ตอนนี้นี่เอง ตอนที่เรา มีลีลาที่จะมาเล่าให้เพื่อนฟัง มีความเข้าใจในเวลาที่เพื่อนเล่าให้ฟังเนี่ย เรารู้สึกเราเข้าใจ เพราะเราเคยเป็นมาจริงๆ คือมันเป็นชาตินี้นี่แหละ <laughs> เลยระลึกง่ายอะค่ะ มันทำให้เราอ้อจริงๆไอ้การที่บอกว่าอะไรนะคะ เมื่อไม่ได้ดั่งใจเนี่ย แล้วมันเย่เย่เย่ได้เนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอินเท่าวันนี้นะคะ วันนี้รู้สึกอ้อเริ่มอินแล้วค่ะ <laughs> คือเข้าใจนะคะทำได้อยู่แต่แบบว่า ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ ดีใจนะคะ ดีใจที่รู้สึกว่าเป็นส่วนดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกว่าบันเทิงธรรมนะคะ การอยู่ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงเกือบบ่ายสามเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยเบื่อเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นคนพูดก็ตามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องผู้ร่วมรายการทุกท่านนะคะ อนุโมทนากับพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามที่มาร่วมส่งการบ้าน และก็ที่มาร่วมรับฟังพี่น้องส่งการบ้านนะคะ ทุกท่านมีคุณค่าแก่กันและกันนะคะ ผู้ที่ส่งการบ้านนี้ก็ทำให้ได้รับคำขอบคุณจากผู้ที่รับฟังนะคะ วันนี้อาสัสยาพูดประทับใจมากเลยค่ะ คือท่านให้มองเห็นคุณค่าของแต่ละท่านนะคะ การที่ท่านมาแบ่งปันนี้เป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้รับฟัง สำหรับผู้ที่รับฟังค่ะ ถ้าผู้ส่งการบ้านมาไม่มีผู้รับฟัง ท่านก็เหมือนกับท่านบำเพ็ญแล้วไม่มีผู้รับเช่นกันนะคะ ดังนั้นน่ะ ผู้ที่รับฟังก็คือผู้ที่เราต้องขอบพระคุณเช่นกันนะคะ นี่ทั้งผู้ให้และผู้รับจึงมีคุณค่าทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นคุณค่าแก่กันและกันค่ะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกันบำเพ็ญค่ะ และก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องที่ร่วมติดตามค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ